นางสาวสุณีย์ เลิศเพียรธรรม รองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เปิดกิจกรรม SRI Network Town Hall ในงาน อว.แฟร์ 2025 พร้อมมอบรางวัลสุดยอดนวัตกรรม เครื่องสำอางไทย และ Cosmetic Innovation Award 2025 ดร.ชลิดา ธนินกุลพร ผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงระบุว่า อุตสาหกรรมเครื่องสำอาง เป็นอุตสาหกรรมศักยภาพสูง ที่สร้างมูลค่าเพิ่ม จากทรัพยากรธรรมชาติและภูมิปัญญาท้องถิ่น ตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่ ที่ให้ความสำคัญกับนวัตกรรม ความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม
ในภาคเหนือนะคะ เรามีพวก ผลิตผลทางการเกษตรหรือพืชอะไรพวกนี้เยอะนะคะ ดังนั้นสิ่งพวกนี้เราสามารถที่จะนำมาใช้เป็นส่วนประกอบนะคะในเรื่องของ Health and Beauty ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางเป็นยาสมุนไพรหรือว่าเป็นอาหารก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนี้มันก็เข้าธีมในสิ่งที่ผู้บริหารเนี่ยนะคะได้ มีนโยบายแล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะทำเรื่องอะไรนะคะค่ะอันนี้คือที่มาว่าทำไมเราถึงเป็นเครื่องสำอางเนาะเรายังมีแลบวิเคราะห์ทดสอบที่พร้อมนะคะในด้านเครื่องสำอาง เรามีโรงงานต้นแบบผลิตเครื่องสำอางด้วยนะคะที่สามารถผลิตได้หลายชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นครีม เป็นเรื่องของแป้งเป็นเรื่องของลิปสบู่นะคะหรือแม้แต่มาร์กหน้านะคะเรามีเครื่องจักรเครื่องมือพร้อมในการผลิตและได้รับ มาตรฐานอาเซียน GMP เรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะผลิตสำหรับในเชิงอุตสาหกรรมให้กับพวกประกอบการรายเล็กรายย่อยได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่เราพร้อมนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยค่ะเราก็ได้งบประมาณมาจากรัฐบาลนะคะที่เพื่อเอามาช่วยให้กับชุมชนนะได้มีที่พึ่งนะคะในเรื่องของอุตสาหกรรมความงามนะคะอันนี้คือสิ่งที่เรา มีแล้วก็เป็นจุดเด่นค่ะ
กิจกรรมนี้ยังเปิดเวทีให้นักวิจัย และผู้ประกอบการนำผลงานไปต่อยอดเชิงพาณิชย์ สะท้อนพลังงานวิจัยไทย ที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่ตลาดโลกอย่างยั่งยืน